สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ มาดูกันว่าไพ่เขาจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ผู้ที่พบมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นเรื่องอะไร ก็ลองฟังดูก่อนนะคะ จะตั้งจิตอธิษฐานก่อน ขอให้ไพ่บอกนะคะ สื่อมา มาดูตัวตนของคุณก่อน เป็นยังไง ในช่วงเวลานี้นะคะ อ๋อ ห้าดาบ ห้าดาบตอนนี้คุณมีความ เออ มองไม่เห็นเนาะ คุณมีความสับสน กำลังคิดอยู่ว่าจะไปต่อข้างหน้า หรือจะอยู่ตรงนี้ดีกว่า เหมือนกับจะไปก็ยังลังๆรอๆอะไรบางอย่าง ด้วยความไม่เข้าใจก็คือ The Moon The Moon คือมีความวิตกกังวล ความยังไม่ได้คำตอบอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณไปข้างหน้าเนี่ย ในความหมายของคุณอะ คุณมีความหวังความฝันอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ไพ่ The Star เนี่ย แต่คุณเพียงแต่ยังไม่แน่ใจว่ามัน มันจะเกิดขึ้นจริงหรอ มัน มันจะเกิดขึ้นใช่ไหม หรือว่าฉันแค่พยายามคิดบวกว่ามันจะต้องเกิดขึ้น บางครั้งคุณก็อยากที่จะลืมเลือนอดีตทั้งหมดน่ะ ให้ออกไปให้หมดจากใจ เพื่อไปต่อข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการโดนหักหลังทิ่มแทง เรื่องการโดนโกง เรื่องคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ลบทิ้งให้หมดเลย ไม่ได้มีเยื่อใยขนาดนั้น แต่บางครั้งมันมารบกวนจิตใจของคุณน่ะ อืม คุณมองว่าทำให้ชีวิตของคุณน่ะสะดุด เพราะฉะนั้นฉันจะเคลียร์พลังงาน และฉันก็จะต้องใจเย็นมากกว่านี้ วันนี้ยังเคลียร์ไม่ได้ อาจจะค่อยๆเคลียร์ หรือบางอย่างอ่ะ เขาเรียกว่าทุนเดิมของจิตใจอ่ะ มันยังติดลบอยู่ ในความหมายคือ มันยังไม่ได้คลีนเท่าที่ควรอ่ะ ก็ยังมีความแบบ เขาเรียกว่าไง อารมณ์ความรู้สึกอะนะ พยายามจะยกจิตของเราอ่ะ ให้เป็นแบบว่าง ไม่โกรธ ไม่เคือง ไม่อะไรใคร พยายามอยากจะรีวิวใหม่ทั้งหมด เริ่มต้นกับชีวิต คิดใหม่ทำใหม่หมดเลย อะไรไม่สำคัญตัดทิ้ง ถ้าฟังแล้วตรงเนี้ยมันตรงกับคุณน่ะ ไปต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงอยากฟังก็ฟังได้ แล้วจะเป็นไงต่อไป สามดาบ The Tower King of Cup หนึ่งไม้ แล้วก็แปดดาบ อันตรงเนี้ย จะขอตีว่าในใจของคุณอะ ตอนเนี้ยคุณมีความกังวล กังวลสงสัยกับบางอย่าง ความไม่สบายใจ เพราะว่ามันมีในเรื่องราวของความรู้สึกที่คุณอะ เอ่อ มีการได้รู้สึกดีกับคนคนหนึ่ง King of Cup อะ ที่เขาอะ ดูดีแล้วเขาก็ดีกับคุณ น่าจะมีการได้พูดคุยกันแล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่ได้เจอตัวจริง แต่ได้มีการเห็น ผ่านสื่อโซเชียลอะไรกันแล้ว จากการทำงานหรือจากการไปเที่ยวการพบปะอะไรแบบเนี้ย มันได้เกิดการเริ่มต้นเกิดขึ้น พอเริ่มต้นปุ๊บเนี่ย คุณก็มองว่า เฮ้ย ทิศทางมันดีอะ มันทำไมเราต้องรู้สึกดีกับเขาด้วยอะ แม้จะรู้จักกันได้ไม่นาน ก็อยากพูดอยากคุย อยากเห็นหน้า อยากทำการรู้จักได้มากขึ้นมากกว่านี้ แต่บางครั้งคุณก็มีกำแพงกับตัวเอง มีกำแพงกับหัวใจว่า ไม่อะ ฉันไม่อยากจะรู้สึกอะไรแบบนี้อีกแล้วอะ เพิ่งเจ็บมาหมาดๆ หรือแบบเพิ่งเคลียร์พลังงานตัวเองได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วก็ยังจะเป็นแบบนี้อีกเหรอ มันไม่โอเคมั้ง กำลังสองจิตสองใจอยู่ และทีนี้ไปดู ยังไงต่อ Devil Knight of Swords เจ็ดไม้ Queen of Pentacle แล้วก็เอ่อสี่ดาบ อันเนี้ยจะตีได้ว่ามันเป็นพลังงานเชื่อมโยงใช่ไหม เพราะว่าใบแรกอ่ะ มันขึ้นในลักษณะ Devil Devil นั่นก็คือมันไม่ใช่ เออปิดก่อน มันไม่ใช่แค่เพียงคุณ ก็คือเขาด้วย เนี่ย สองคน <coughs> ที่รู้สึกเหมือนกัน รู้สึกว่า เอาเรื่อง ระหว่างการสนทนาเนี่ยไปคิด หรือการได้พบเจอกันแล้วอะ ได้เห็นหน้าผ่านอะไรก็แล้วแต่ตัวจริงหรือสื่อโซเชียล ก็ไปนอนคิดพิจารณาว่าทำไม ทำไมฉันจะต้องรู้สึกแบบ กับเขาคนเนี้ย คุณอะโดยปกติก็ไม่ได้นึกอะไรนอกจากเรื่องเงินเรื่องงานใช่ไหม เรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการในหัวก็จะคิดแต่ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ การลงทุน การต่อยอด การจะทำยังไงให้เอ่อผลิตภัณฑ์เรามันร้อนออกไปเป็นแบบไม่ต้องสะดุด คิดแต่แบบเนี้ย แต่ทีเนี้ยพอเออได้ดีลกับเขาเสร็จ เอ้าทำไมแบบ เราเนี่ยมันดื้อจริง ทำไมจะต้องไปรู้สึกแบบนี้กับเขาอีกแล้ว หรือว่าแบบเราไปมีใจให้กับเขามันไม่ได้นะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะแปรปรวนรวนเรไปหมด อะไรที่เราตั้งเป้าเอาไว้อะ เรื่องงานอะไรแบบเนี้ย คุณพยายามแบบ จะดึงตัวเองออกจากห้วงภวังค์นั้นน่ะ แล้วก็ทำ ทำมาโดยตลอด พอจะนึกถึง ไม่ ไม่ ไม่เอา ไม่เอา ไม่นึก ไม่นึก นึกทำไมก่อน ไม่ได้เป็นอะไรกันมากมาย เดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านไป มันไม่ได้มีอะไรจีรังยั่งยืนหรอก ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ตัวเขาก็เช่นกัน เขาก็นอนนึกเนี่ย เฮ้ย ทำไมฉันจะต้องไปนึกถึงเขาคนนี้ด้วยเนี่ย นึกถึงคุณอะ คนที่อาจจะเป็นแบบรู้สึกดีตั้งแต่แรกพบเลยก็ได้นะ เพราะมันเกิดช่วงที่ต่างคนต่างมองถึงสิ่งที่มีค่า หรือมองว่าดูดีมาก แล้วก็การได้พูดได้คุยเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ดีของชีวิตเลยอะ ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะ ก็ไม่ได้อินขนาดนั้น เพราะตัวเขาอะเป็นคนที่วันๆน่ะเอาแต่ทำงาน โฟกัสเรื่องงาน <coughs> ไม่ได้ว่าจะเอาเวลาไปนั่งนึกถึงเรื่องความรัก ไม่ได้คิดขนาดนั้น แต่พอเจอคุณได้คุยกับคุณน่ะ เขากลับรู้สึกถึงห้วงอารมณ์แบบเนี้ย เขาก็งงกับตัวเองนะ เขาเป็นอะไร สามถ้วย แล้วก็ Page of Cups รู้สึกอยากพูดคุย อยากเห็นหน้า อยากทำความรู้จักให้มากขึ้นไปกว่านี้ เพราะคุณน่ะมีพลังงานของ The Empress The Empress ก็คือคุยแล้ว <coughs> ขอโทษนะคะ คุยแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าเหมือนคุยกับแม่ <laughs> เหมือนคุยกับพี่ เหมือนคุยกับน้อง เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันรู้สึกปลอดภัยนะ และคุยกับคุณน่ะ เรื่องงานคุณก็คุยได้ เรื่องส่วนตัวบางอย่างแบบชีวิตทั่วไปอะไรเงี้ย เอ้ย ก็สนุกสนาน มันมีหลายอารมณ์ในความรู้สึกตรงนั้น ทำให้เขารู้สึกดี แล้วก็อยากที่จะพูดจะคุย รวมแม้กระทั่งว่า อยากที่จะเดินทางมาหา ถ้าในกรณีที่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะนะ ถ้ามีโอกาสอยากได้เจอตัวจริง เพื่ออะไรอะ เพื่อจะได้รู้ว่า เออ ตัวตนที่แท้จริงของคุณอะเป็นแบบไหนอย่างไร การได้เห็นตัวจริงมันจะ eye contact มันจะได้รับรู้ว่าพลังงานน่ะมันตรงกันหรือเปล่า แต่ถ้าได้เจอแล้วมันไม่ได้มีความเชื่อมโยงทางด้านความรู้สึกตรงนั้นก็จะได้เป็นแบบ เออ เข้าใจได้ว่าควรจะต้องคุยในลักษณะแบบไหน นั่นแสดงว่าอันนี้อาจจะแอบมีลุ้นว่า ถ้าคุยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ ในการคุยอ่ะ มันอาจจะมีการต่อยอดไปข้างหน้าแบบนั้น แหม เห็นไหม The Lover เกิดขึ้น นั่นแสดงว่าทั้งคู่อ่ะ ในใจอ่ะ เริ่มมีความรู้สึกชอบกันละ หรือมันมีบางอย่างอ่ะ ที่ทำให้เกิดห้วงภวังค์ของความรู้สึกชอบประทับใจ ซึ่งก่อนหน้านั้นทั้งคู่อ่ะ ไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลย แล้วตอนนี้โลกเหมือนเป็นสีชมพูยังไงไม่รู้ มันเหมือนกับได้เจอคนที่เคยผูกพันกันมาเนิ่นนานแบบอาการถวิลหาก็เกิดขึ้น นั่งก็นึกถึง ทำงานก็นึกถึง มันมีความสุขจากอาการที่แต่ก่อนอาจจะแห้งเหี่ยวหัวโตนะ วันๆก็นั่งได้แต่แบบกุมเงิน กุมความรู้สึก ไม่รู้สึกกับใคร ใครรอบข้างอะไรไง แล้วแต่ฉันไม่ได้รู้สึก ฉันจะทำแต่งาน ฉันจะเก็บแต่เงิน และฉันจะจากไปอย่างสงบด้วยศพสีชมพูของฉันแบบนั้นน่ะ อย่ามาพูดเลยเรื่องความรักอ่ะ นี่คือแต่ก่อน แล้วก็บ้างานโคตรมากเลย งานไม่เสร็จไม่เลิก ตั้งอกตั้งใจทำ เนี่ยน่าจะเป็นเขา เพราะถ้าเขามีเวลาว่างคนคนนี้ เขาอาจจะนึกถึงในเรื่องอดีตความเจ็บปวดต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นน่ะ <coughs> มันไม่ <coughs> มันไม่ดี มันไม่โอเค เอาเวลามาคิดทำงานเยอะๆดีกว่า ฉันจะได้มีเงินเยอะๆ การมีเงินเยอะๆเนี่ย มันทำให้ฉันมีความสุข เขากำลังเริ่มสร้างเกาะกำแพงหัวใจ มันคือการเติมเต็มของชีวิตฉันแล้ว ชีวิตของฉันตอนนี้มันไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่าเงินและงานละ เอาอดีตมาเป็นตัวฉุดรั้ง แต่พอได้พูดได้คุยกับคุณแล้ว สิ่งต่างๆมันหายไป หายไปยังไงอะ เฮ้ย ทำไมมันดูเหมือนอีกเรื่องนึงเลยอะ คนละเรื่องจากในความรู้สึกที่เขาเคยแบบรู้สึกลบกับในเรื่องความรักอะ รู้สึกลบกับการได้พูดคุยกับใครอย่างเงี้ย ที่ออกในเชิงมีอารมณ์เข้าไปร่วมอะ กับอยากดูแลตัวเองมากขึ้น อยากทำให้ตัวเองดูดีมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้คิดแค่เรื่องงานอย่างเดียวแล้วไง เชื่อเปล่าว่า Wheel of Fortune อะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ก็บอกแล้วไง คนมาเจอคลิปเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นสิ่งที่เขาจัดสรรมาแล้ว จัดสรรว่าคุณและเขา มันจะต้องได้รู้จักกัน มันจะต้องได้มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ไพ่หกถ้วยและไพ่สองเหรียญเนี่ย อ่านยังไงมันก็การวนกลับของคนรักเก่าจากอดีตชาติแล้ววนกลับมา หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนและห่างกันไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน หรือเพื่อนที่ทำงาน แล้ววนกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ในเคสเนี้ย มันเกิดขึ้นในเรื่องราวของการรอคอย ในเรื่องราวของสิบถ้วย เอ๊ะ นั่นแสดงว่าตัวเขาเนี่ย ช่วงที่บางครั้งเขาดูหายไปจากคุณน่ะ กำลังคุยกันอยู่ดีๆใช่ไหม แล้วก็ช็อตฟีลแบบหายไป เขากลับไปคิดไง ว่าทำไมเขาจะต้องรู้สึกกับคุณอีกครั้งหนึ่งด้วย ในขณะที่แต่ก่อนเขาเคยตัดเรื่องความรู้สึกทางด้านความรักกลายเป็นคนด้านชาไปแล้วอะ กับตีกันในหัวมากมายเนี่ย ทั้งเก้าดาบทั้งห้าไม้เนี่ย สับสนมากเลยอะไรเนี่ย เข้ามาวนเวียนในหัวฉันทำไม และทำให้ฉันน่ะอยากดูดีขึ้น อยากทำงานเก่งขึ้น มีเงินมากขึ้น แต่ไม่ได้บ้าแบบอยู่คนเดียวนะ อยากที่จะมีบ้านเรือน อยากมีหลักทรัพย์อะไรเพิ่มเติม เริ่มคิดถึงคำว่าครอบครัว เอ๊ะ มันคืออะไรเนาะ เขามั่นใจได้แหละว่า ที่ผ่านมาตัวเขาอะผิดหวังเสียใจ แต่ตอนเนี้ยเขามองว่าเรื่องผิดหวังเสียใจ เขาได้ผ่านการเยียวยาเรียบร้อยแล้ว อ่า เริ่มเปลี่ยนความคิดแล้ว แล้วคุณกับเขาเนี่ยมีอะไรที่เชื่อมโยงกัน ควีนถือดาบ คิงถือดาบ เป็นคนตรงๆชัดเจน พูดจาอะไรเนี่ย ไม่มีการที่เป็นแบบเฟกอะ เป็นตัวของตัวเองในระหว่างที่คุยกัน คุยกันแบบสบายๆ คุณเข้าไปอยู่ในหัวเขาอะ ในความรู้สึกเขา คุณคิดดูเดี๋ยวว่าสิงโตอะ ใครจะไปอ้าปากเขาได้ ถ้าคนคนนั้นอะไม่สำคัญพอ ไม่ยอมหรอก กัดให้ ถูกไหม <coughs> มันได้เกิดการเริ่มต้นของความรักเกิดขึ้นแล้ว โอกาส แล้วก็จังหวะ เวลาที่ใช่ เวลาที่ใช่ที่ได้เจอกัน แต่อาจจะยังต้องเรียนรู้กัน คุณน่ะ จริงๆอ่ะ คุณเป็น ผู้หญิงเก้าเหรียญนะ แล้วก็เป็นผู้หญิงถือไม้อ่ะ เป็นคนที่ดูดีในสายตาเขา แล้วคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้ว มีความสุข คุณกลัวมากเลยกับการที่ไม่ว่าใครจะเข้ามา คุณกลัวว่าจะมาสร้างอะไรให้คุณแบบว้าวุ่นใจ แล้วก็กลายเป็นปัญหาตอนหลัง เพราะที่ผ่านมาเจอทั้งคนหลอกลวง คนที่คาดหวังแต่ในเรื่องราวของการเงิน อืม แต่คราวนี้คุณรู้สึกยังไงอะ คุณรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนกับที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งไหนก็แล้วแต่นะ ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย แต่คุณมองว่าเขาอะ เหมือนกับคุณ คนที่คุณรอคอยหรือเปล่า เหมือนกับเขามาพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่างในขณะที่ตัวเขาก็วางตัวเรียบๆง่ายๆอะนะ แต่ในความเรียบง่ายของเขาอะ มันดูมีคุณค่าสำหรับคุณยังไงไม่รู้ แล้วคุณก็อบอุ่นมาก มีความรู้สึกอยากได้อยู่ใกล้ชิด อยากได้เห็นหน้าใกล้ๆ อยากได้แบบไออุ่น ไม่ว่าจะเป็นเราไปกอดเขาหรือเขากอดเรา อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง สิบแปด บวกนะ มันเป็นแค่ความรู้สึกต้องการความอบอุ่น เข้าใจว่าเหมือนกับคุณได้ฟีลว่าคนคนนี้เคยเป็นอะไรในชีวิตของคุณมาก่อนอะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไพ่สิบเหรียญเนี่ยนะคะ แล้วสิ่งที่ไพ่จะบอกกับคุณคืออะไร Temperance นับจากนี้ไปมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน Justice การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของความถูกต้อง ในสิ่งที่มันควรจะเป็น ไพ่พระ คนคนนี้เขามีจิตใจที่ดีหรือมีศีลเสมอกันกับคุณน่ะ เข้ามาในเรื่องของทางบุญ เป็นคู่อาจจะเป็นคู่บุญก็ได้ หรือเขามาเพื่อสอนคุณ ในขณะที่ตัวคุณน่ะก่อนหน้านั้นน่ะคุณเป็นเด็กถือดาบ ไม่ว่าคุณจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าเขาอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนหรือมองอะไรที่เป็นแบบใช้อารมณ์อะนะ แต่เขาจะใจเย็นกว่าคุณ Judgment ก็คือมันคือถึงเวลาที่เขาจัดสรรให้คุณและเขาจะต้องมาเจอกัน เพื่อมาเรียนรู้กัน ใช่ เขามาเพื่ออุปถัมภ์คุณน่ะ เขาใจดีนะ มันจะมีในเรื่องราวของการอุปถัมภ์กันจนเกิดความรู้สึกเชื่อมโยงกลายเป็นความรู้สึกที่ดี จะมีการเอ่อขอโอกาสให้โอกาสกันทางด้านความรักด้วย ในขณะที่คนคนนี้ก่อนหน้านี้เขามีแต่เรื่องภาระหน้าที่ความเบื่อหน่ายความเซ็ง แล้วก็เป็นไพ่พระคืออาจจะมองว่าชีวิตเนี้ยถ้าฉันเสร็จภาระหน้าที่การทำงานเอ่อครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอยู่กันสุขสบายแล้วฉันอาจจะละจากทางโลกไปสู่ทางธรรมก็ได้ หรือก็คือทำปฏิบัติไปอย่างเงี้ยไม่ได้คิดเรื่องความรัก แต่พอคุณเข้ามานั่นไง การเข้ามาของ Two of Cups ก็คือการเข้ามาของเนื้อคู่ มันทำให้ความรู้สึกนั้นน่ะเปลี่ยนไป ทำให้เขาจากไพ่พระใช่ไหม ไม่ได้คิดอะไรแล้ว สันโดษแล้ว มีเท่าที่มันจำเป็นก็พอที่มันจะต้องใช้ไม่เดือดร้อน แต่ตอนเนี้ยอยากมีความมั่นคงมากกว่านั้นน่ะ แค่ไพ่พระไม่พอแล้ว เพราะอะไร นี่ King of Pentacles คือเขากำลังรอคอยคู่ของเขา นี่ไง Twin Flame หรือ Soulmate น่าจะเป็น Twin Flame เขาเข้าใจว่าเขาได้เจอคู่ คู่บุญคู่บารมีของเขาแล้วเนี่ย เนี่ยนะ คู่บุญคู่บารมี ที่จะอยู่กันไปยาวๆนานๆน่ะ จึงทำให้เขาอ่ะ <coughs> ตัดในเรื่องราวที่ว่าฉันจะอยู่คนเดียว ฉันจะไม่สนใจใครอ่ะ ตัดออกไปหมดเลย กลับกลายเป็นอยากมอบความรู้สึกที่ดีๆให้ อยากทำอะไรให้มากมาย แม้กระทั่งว่า ยอมที่จะละในเรื่องราวของการรักอิสระลงแล้ว เพราะอยากมีครอบครัวแล้ว แต่ก่อนเนี้ยรักอิสระมาก ไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวาย ตอนนี้เฝ้ารอคอย เพราะเหงาแล้วไง อยู่คนเดียวมันไม่ไหวแล้ว ถึงจะมีตัวเลือกเข้ามามากมาย แต่มันก็ไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ เขาจะรอเฉพาะคู่ของเขา แล้วตอนเนี้ยเขาคิดว่าเขาได้เจอแล้ว การรอคอยเนี้ยมันจะไม่เนิ่นนาน เพราะคุณและเขาเนี่ยมันจะจบเฟสของการพูดคุยแบบเพื่อน แบบคนรู้จัก แต่มันจะเป็นการเริ่มต้นอันนี้ไง ก็คือการจบใช่ไหม การจบเฟสของการคุยแบบเพื่อนแบบอะไรเงี้ย จบก็คือการเริ่มต้น เริ่มต้นแบบไหนอ่ะ เริ่มต้นที่เขาจะชัดเจนกับคุณ หรือการที่เขาจะ take action กับคุณ ในลักษณะที่ว่าไม่ต้องลังเลละ ไม่ต้องสองจิตสองใจละ เพราะเขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เป็น Queen of Cup อย่างนั้นเลย โชคดีนะ ถ้าใครที่ได้เข้ามาฟัง อันเนี้ยน่าจะเป็นคลิปที่ดีสำหรับคุณนะ ก็เซฟเก็บไว้ฟังได้นะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไพ่เขาบอกมา เพราะแพนไม่ได้มีหัวข้อมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว อ่านไปเรื่อยๆ ลองไปดูไพ่นางฟ้านะคะ Oracle หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สั่งได้นะ คุณและเขาอ่ะมันเชื่อมโยงกันแบบไหนอ่ะ มันเชื่อมโยงกันแบบไหนอ่ะ ขอดูหน่อย Make the effort ใช่ไหม มันเหมือนกับคุยกันแล้วมันเหมือนกับเป็นเพื่อนกัน เป็นแฟน เป็นแบบมุ้งมิ้งอะไรกันอย่างเงี้ย สิบสี่ ครั้งหนึ่ง ปลอดภัยที่จะรักนะ It is safe for you to love codependency เห็นไหม มันผูกพันกันทางด้านความรู้สึก เขาก็รู้สึกกับคุณ คุณก็รู้สึกกับเขา ซึ่งทั้งคู่อ่ะ ก่อนหน้านั้นนะโคตรบ้างานเลย แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องความรักแล้ว สปีชีส์เดียวกันอ่ะ แล้วจะเกิดการเปิดใจคุยกัน โดยเฉพาะตัวเขาส่งสัญญาณก่อน เขาเฟิร์ส เขาอยากจีบคุณมากมาย และอะไร Pay attention to the red flag รอดูสัญญาณจากเขาอ่ะ เขาจะทำให้คุณได้มั่นใจว่า เขาอยากเรียนรู้คุณ อยากพูดคุยกับคุณมากกว่านี้ มันไม่พอ อาศัยความเชื่อแล้วก็ความศรัทธานะ ปาฏิหาริย์เกิดอย่างแน่นอน เกิดอะไรล่ะ ว้าว Wedding จะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ ไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงาน เราก็ดูไปทีละสเต็ปก่อนนะนะ อย่าเพิ่งไปอะไรเยอะๆ แต่รู้แหละว่ามันดีนะ เอาไปตามขั้นตอนดีกว่า มันจะได้ไม่เกิดความที่เป็นแบบฟุ้งจนเกินไป ใต้สำรับ Stay optimistic about your love life คุณและเขามาเจอกันเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้ได้มาเจอหรือจากการร้องขอ ไม่ว่าเราจะร้องขอยังไง ถ้าศีลมันไม่เสมอกันน่ะ มันก็ไม่มีวันมาบรรจบหรอก มันจะต้องมีอะไรที่เชื่อมโยงกัน และบุญบารมีเท่ากัน ใช่ เป็นแบบนั้นเลย ลองไปดูไพ่ข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณ ในช่วงเวลาที่ได้พูดคุยกับคุณน่ะนะ หรือถ้าบางคนยังไม่ได้เจอกันน่ะ ก็มีโอกาสก็ฟังไว้ก่อน ว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ Hidden ก็คือเป็นไพ่ข้อความ อันนี้ดีมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเช่นกัน ทุกรายการน่ะ ที่บอกเป็นราคาเพียวนะ ยังไม่ได้รวมค่าขนส่ง ค่าขนส่ง ห้าสิบ บาท หนทางไกลบวก ห้าสิบ บาท อันนี้คุณน่าจะรู้ตัวเองอยู่นะ ว่าอยู่ไกลใต้บาดาลหรือเปล่า <laughs> ไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณ เราต่างก็รู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ ก็คือต่างคนต่างยังไม่รู้ใจของตัวเอง ใจคุณใจเขา ว่ารู้สึกกันยังไง แต่ใจของตัวเองอ่ะน่าจะรู้ เออ ฉันรู้ว่าฉันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณไขว้เขวจาก อ่า ความเจ็บปวด ก็ทั้งคู่มีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมา บางครั้งฉันตื่นนอนมาฉันก็คิดถึงคุณเลยนะ โอ้ my god อะไรจะขนาดนั้น คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน บางครั้งเขาสูญเสียความเป็นตัวตนไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง ที่เขาเคยตั้งใจเอาไว้ใช่ไหม ฉันจะไม่มีความรัก ฉันไม่อยากอะไรแล้วอะ เราจะอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากเจอคุณน่ะ เขารู้ตัวว่าเขาทำอะไรอยู่ เขาอยากรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกอยากมีความรักมั้ง การค้นพบความจริงทำให้เขาพังทลาย ที่ผ่านมาไง ประสบการณ์ที่แย่ๆ เขารู้สึกถึงคุณเสมอนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ใกล้กันน่ะ ความรู้สึกมันเชื่อมโยงถึงกันเดวิลไง เขาหวังว่าคำพูดของเขาอะ มันจะส่งผลต่อจิตใจคุณบ้าง แต่ถ้าคำพูดไหนที่มันไม่ดีอะ เขาอยากถอนคำพูดนั้นทิ้งนะคะ ฉันจะต้องปฏิบัติต่อคุณให้ดีขึ้น เขาอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ ไพ่ใบจบก็คือ I love you มันจะเป็นขั้นตอนต่อไปแหละ คงไม่ใช่เร็วๆเนี้ย ถ้าเร็วๆนี้มันก็ดูเกินไปเนาะ ยังรู้จักกันไม่มากสักเท่าไหร่ มาพูดจาซีซัวเงี้ยตบปากแตกเลย ไม่ใช่ <laughs> เอาไพ่พี่พันตามาดู สถานการณ์นะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ดูซิไพ่เขาจะบอกไง คำทาง แต่ก่อนเนี้ยเขาอะไม่รู้เลยจะยังไงดี อะ ไปทำงานดีกว่า ผลผลิต แล้วเขาก็นึกถึงเวลาเขาได้คุยกับคุณน่ะ เขาอาจจะเซฟรูปคุณไว้ก็ได้ หรือข้อความ เขาจินตนาการไปไกลแล้วนะ จินตนาการอะไรอะ แต่ตัวคุณมีความเครียด เพราะคุณไม่อยากคาดหวัง คุณก็ไปนั่งสมาธิ แล้วก็อยู่คนเดียว แต่ทั้งคู่อะพยายามที่จะกดดันตัวเองไม่ให้รู้สึก แต่สุดท้ายจะข้ามอุปสรรคทางด้านการปิดใจเนี้ยได้จากความรู้สึกที่คิดว่ามันน่าจะใช่ เนี่ยมันจะเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ คำสัญญาคุณและเขามีความเชื่อมโยงกัน มีการขอความรักซึ่งกันและกัน ในอนาคตจะมีการได้ดูแลกันด้วย แต่งงาน แต่งงานเถิดน้อง นะคะ เนี่ยมันก็ไปตรงกับใบเมื่อกี้เนี่ย ที่ไพ่นางฟ้า เวดดิ้ง ใช่ไหม ประมาณนี้เลย ไพ่พี่พันตาก็ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทสั่งได้นะ มันจะเป็นภาษาไทยคุณไม่ต้องมานั่งแปลเองเห็นไหม ให้ดูไพ่แต่งงานแล้วกัน ได้รู้สึกดีๆนะ ในเนี้ยมันก็จะมีอย่างเช่นไพ่ใบเนี้ยใช่ป่ะ ไม่ต้องซื้อหนังสือไปอ่านก็ได้เนี้ยเป็น Oracle ซื้อไปเปิดอธิษฐานจิตถามได้เลยเรื่องอะไรก็ได้ เขามีหลายๆอย่างปนกัน คำสัญญา เขาก็จะบอกว่าเคล็ดลับก็คือไปทำอะไร ทำบุญ ทำทานร่วมกัน หรือถวายของเป็นคู่ ความรักก็จะได้เจอความรักจากใครสักคนหนึ่ง ซึ่งอยากที่จะจริงจังด้วย การงานก็จะได้เจองานที่รัก หรืออะไรแบบนี้ การเงินก็จะทำให้มีความมั่นคงมากขึ้น ใกล้ละที่จะได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สุขภาพ สุขภาพก็ดีอยู่แล้ว ปัญหาก็ไม่ได้มีอะไรเข้ามา เพราะว่าสามารถที่จะผ่านไปได้ แล้วก็ดูจากสัญลักษณ์เนี่ย อาจจะมีปัญหาในด้านหัวเข่า เห็นไหม เขางอเข่าแบบเนี้ย บางครั้งมันจะต้องจินตนาการตามอย่างเงี้ยนะคะ แค่นั้นเอง วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะ ที่มารับชมแล้วก็รับฟัง วันนี้วันพระนะคะ วันพระเป็นวันที่ดี วันนี้เดี๋ยวจะไปเข้าพิธีไหว้ครู ไพ่พรหมยานนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีเวลาตอนเย็นเราอาจจะได้เจอกันอีก แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับลูกดวงที่จะมาดูดวงหรืออะไร เดี๋ยวเย็นๆเราค่อยว่ากัน ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปทำบุญก่อน ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย